เอาเฝ้าเรียนแม่จะพาขึ้นบ้าน
เนี่ย มาเช่น
นี่น้ำ
มาเช่นน้ำหมูนะ
นกกะออก ตายบัดที่นี่ ไอ้หยองตายบัดที่นี่ มื้อแลงนี่ละ ตายบัดที่นี่ ออกมานี่ละ ฟ้าขาดคักๆ
แม่ดูนี่ แม่ดูใครทาง ไม่ใช่มันยังงามลูก ไปดีกว่า ไปเฮ็ดงาน ลงเลยเกือบแรงยางแรงแตงแรงแตงลงดุง เกือบตายเก็บกินดินโดนดงเต้นจังหวะเสือ เต้นจังหวะเสือเดินปั๊บ